FC ว่าจั่งซี้อุ๋งอิ๋งให้แม่ถ่ายรูปนำแหน่ อันนี้เว้าอีหลีสาบาน อันนี้เว้าเอาว่า
มีแม่เจอมาแล้วไม่ต้องสาบานแม่รู้แม่เจอมาเหมือนกัน
อันบอกว่าอุ๋งอิ๋งแม่ถ่ายรูปนำแหน่พะนะ หนูก็เลยบอกว่าหนูไม่ได้ซื้ออุ๋งอิ๋ง
คือหักแห้ง
อ่ะไม่ใช่ หนูซื้ออาอาย แม่เราก็เลยบอกว่าอุ้ยแม่ขอโทษแม่ลืม
เอาอ่างขึ้นกันเนาะ ผิดหวัง ถึงน้ำตาพังยังกิน
เอาดิเขามีรถนะ
เนื้อย่างแซ่บร้องไห้ ผู้ใด
มาใส่อีนี่
ฮะ เพิ่นมาอยู่ติ ร้านไอ้จอย
ไม่สิ
จักแล้ว
แล้วมาเขาลังห่าง
อู้ยายยังไม่ อาบน้ำเลยแต่ว่าคิดว่าจะไม่อาบ อาบแล้วไปงานทีเดียวเลย คนน้อยตื่นแต่เช้าเด้อเพิ่นหิว กินหมูกระทะแต่เช้าเชียว หนูเห็นมีตู่หรือยัง มีตู่นอนไหน
น่าจะไป นอนในเมือง
อืม
พี่น้องตื่นขึ้นมาก็กินอีกแล้ว สาวอายเบิ่ง กินผู้เดียวบ่สนใจไผ เบิ่งเบิ่งกันนะกินเข้าไปบัดนี้กินเข้าไปเบิ่งหน้า สาวอายผู้สุดสวย มาดามวันลุนทำอันซุกี้หม้อเล็กๆให้กินเนี่ย <laughs> แซ่บ <laughs> แล้วเบะปากด้วยมาดาม <laughs> จ้า เอาเลยเอาเลยค่ะ วันนี้นะครับเจอกันที่ บ้านโนนหัวช้าง อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ
ผู้เหลียว ใส่มีเสีย
ต้องมาผูกกันแน่ๆเหมือนแม่ทำไม่เป็น
ร่างงานยังไง
ยังค่ะ
มันที่คือจังหันมุมขอบได้หน่อยบ่
ฮะ
หลอกเสือกหลอกทั้งเทิงไหม กดต้มก่อน
นี่คือหน้าล้างแล้วเหรอ มาฮอดตอนไหนเมื่อคืน
มาฮอดตอนตี 5ค่ะ
อยากให้บอกว่าฉันรอพ่อหนูจะกลับมากินด้วยดึกๆมานะ นี่มันกี่โมงกี่ยาม
พี่ๆเขาออกไปหน้าเวทีกัน
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
ม่อนยังโมง
9:12ค่ะ
โอ้โห จะเป็นบูดเนาะเนี่ย
จ้าโอ้ยโชคดีเด้อหล่ะดังดังดังทะลุฟ้าพุ่นเด้อลูกเด้อจ้าจ้าแต่เราภูมิใจว่าแม่นลูกแม่เด้อว่าหนูมันแสดงแต่ว่าคนชิงลูก ภูมิใจครับ แม่ภูมิใจ เอาให้หักจ้า จ้า
เลิกงานแล้วค่ะพี่น้อง หนูลันลาติ
อันไหน ทำไม
นี่ไง นี่ก็ลูกชิ้นเหมือนกัน
พี่ได้ยินอะไร
ไปเราขับไปเลย
ไม่หนูไม่ได้พูด หนูจะ รถหนูอยู่นี่